สวัสดีค่ะ ลิซ่า แบล็กพิ้งก์ ขึ้นอันดับหนึ่งในการเติบโตของผู้ติดตาม Instagram ในสัปดาห์ที่ ห้าสิบ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูผู้ติดตาม Instagram ในสัปดาห์ที่ ห้าสิบ ของ Lisa BLACKPINK ว่ามีการเติบโตเท่าไหร่ รวมถึงอัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆวง BLACKPINK กันค่ะ จากข้อมูลของ K-Pop Radar Lisa ได้อันดับหนึ่งในผู้ติดตาม Instagram รายสัปดาห์สำหรับสัปดาห์ที่ ห้าสิบ ของปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังอันทรงพลังของ Instagram Queen โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Instagram ของ Lisa เพิ่มขึ้นสูงสุดในวันที่ ห้า และ หก และ แปด และ สิบ ธันวาคม Lisa ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง แม้ว่าเธอจะไม่ได้อัปโหลดโพสต์ใดๆบน Instagram ก็ตาม บัญชี Instagram ของ BLACKPINK Lisa มีผู้ติดตาม แปดสิบห้าจุดหก ล้านคน ณ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม จำนวนผู้ติดตามนี้มากเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มศิลปิน K-pop และคนดังในประเทศ และอันดับสามในกลุ่มคนดังเอเชีย เป็นผลให้ลิซ่าอยู่ในอันดับที่ สี่สิบ ของโลก ในจำนวนผู้ติดตาม Instagram ทั่วโลก นอกจากนี้ค่ะ จากข้อมูลของ HypeAuditor Lisa BLACKPINK อยู่ในอันดับที่ ห้า ในชาร์ต Instagram Top Music Influencer เจนนี่ไปงานแฟชั่นโชว์ของเลอลาเฟียจักกี้มัชโช วันนี้นะคะ ค่าแรงมาก ทัวร์คอนเสิร์ตก็แวะไปแฟชั่นโชว์ เธอสวมมินิเดรสเกาะอกสีขาว พร้อมจับจีบพองฟูหรูหราที่ท่อนล่างความน่ารักผสมกับความเซ็กซี่ และมีความเป็นตัวเองสูงในเจนนี่ครีมสวยมากๆค่ะ feel คุณหนูน้องสาวคนเล็กของเจ้าของแบรนด์ไปออกงาน เสร็จงานแล้วต้องรีบไปเล่นคอนเสิร์ตของตัวเองต่อ งานรัดตัวนะช่วงนี้ ส่วนพี่ใหญ่ของเราอย่างจีซูนั้นก็ไปเที่ยวพักผ่อนที่โคโลนพร้อมกับถ่ายรูปสวยๆลงอินสตาแกรมมาฝากบิงด้วยค่ะ โดยพี่จีซูให้แคปชั่นว่าโคโลนเป็นเมืองที่สวยงามมาก ฉันสนุกมากที่ตลาดคริสต์มาส บิงของเราช่วยเอาชนะความหนาวเย็นไปให้ได้นะ ฉันรอแทบไม่ไหวที่จะกลับมาหาทุนทุกคน รักคุณน่ารักมากเลยนะคะ ส่วนน้องเล็กของวงอย่างลิซ่านั้นในคอนเสิร์ตวันนี้เหมือนน้องจะป่วยอีกแล้วค่ะ อาจเพราะใช้ร่างกายหนักรวมทั้งก่อนหน้านี้น้องเจ็บคอและอาการป่วยคราวก่อนยังไม่หายดี วันนี้เลยมีไข้แต่น้องก็ทำโชว์ออกมาได้ดีมากเต็มที่ที่สุด ถ้าไม่มีบลิงถามว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหม แล้วก็ตอบว่าไม่สบายเราก็คงไม่รู้นะคะ เพราะน้องเต็มที่มากๆ แทบจะไม่แสดงอาการออกมาเลยค่ะ เก่งมากจริงๆและสุดท้ายนี้นะคะ มีเรื่องน่าตื่นเต้นกันอีกแล้วค่ะ ทัวร์คอนเสิร์ต Blackpink in Paris คือเวอร์มาก วาย เอส แอล นอกจากทีมงานจะไปให้กำลังใจยังมีโซนแยก BVLGARI มี ซี อี โอ และทีมงานไปให้กำลังใจ Dior เปลี่ยน costume ยกชุดใน stage solo บวกทีมให้กำลังใจ และคุณบริจิตมาครองค่ะ สตรีหมายเลขหนึ่งของภรรยาของคุณ เอ็มมานูเอล มาครอง ประธานาธิบดีของฝรั่งเศส มาร่วมคอนเสิร์ต Born Pink ของ BLACKPINK ด้วยค่ะ และนี่ค่ะก็คืออัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ BLACKPINK ค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ